ความคิดของเราเหรอตอนที่เปิดร้านใหม่ๆเรามีความคิดว่าเออ เราไม่ควรจะเอากำไรเขาเยอะคุณกำไรน้อยแต่ถ้าคุณขายเยอะมันคือกำไรมากเองเพราะนั้นเราก็จะขายของในราคา ยุติธรรมเลยตั้ง คอนเซ็ปต์ในใจว่าสินค้าคุณภาพ ราคายุติธรรม ผมชื่อดร.จินดา ค้าวรรธนะกูล ตอนเด็กๆก็ไม่ได้เป็น มีฐานะอะไรมีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตคือไปเรียนเรื่องซ่อมเครื่องยนต์ แล้วต่อมาก็มาทำงานเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ที่บริษัทรถเมล์ขาวก็ทำงานอยู่รถเมล์อยู่ห้าปี แล้วก็มาเอ็นทาน มาสอบติดที่มหาลัยธรรมศาสตร์ก็พอดีมีเพื่อนของพี่เขย แนะนำมาทำงานบริษัททำประตูหน้าต่างอลูมิเนียมอันหนึ่งผมก็ไปฝึกงานอยู่ที่นั่นเป็นเซลล์ทำอยู่ปีกว่าก็เริ่มมีความเข้าใจว่าอะไรไงเราเห็นโอกาสธุรกิจอ่ะก็ลองมาทดลองทำไอ้ธุรกิจตัวนี้ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมโอกาสที่ว่าในสมัยนั้นนะประตูหน้าต่างมีแค่ไม้ซึ่งเรามองว่าไม้เนี่ยมันผุปลวกกิน นะไม้ดีๆก็นับวันจะหายไปอลูมิเนียมสมัยก่อนตอนผมเริ่มทำงานเนี่ย ประตูนี่มีความหนา หนาสองมิลครึ่ง หนาสองมิลปัจจุบันเนี่ยประตูอลูมิเนียมเนี่ยประตูบานเปิดนะบานสวิงเนี่ย ในตลาดเนี่ย หนาหรือมิลสองหรือมิลครึ่งเปิดแล้วออดแอดออดแอด เราก็พัฒนาสินค้าโดยไปปั๊มเหล็กมาแผ่นหนึ่งมาปิดตรงหัวตรงที่มันเป็นจุดอ่อนที่เป็นจุดรับน้ำหนักคือเราพัฒนา product อาจจะเป็นเรียกว่ามีพื้นฐานจากความเป็นช่าง ก็เลยมาทำนู่นทำนี่มาแก้ปัญหาได้ ปีนั้นปี สี่สิบ พอดีเศรษฐกิจเมืองไทยมันล่มเขาทำโรงแรมอยู่เจ็ดร้อยห้องตึกใบหยกสอง ตอนนั้นเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยอยู่ระหว่างก่อสร้างเขาก็มีห้องน้ำเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยห้องเราก็ออกแบบแม่พิมพ์ใหม่ดูแบบเขาละก็เป็นแบบเข้ามุม มันเหมือนเพชรนะถ้าดูแผ่นพื้นนะ เราก็คิดเฟรมรุ่นนี้ให้เขาตัดตัดไม่พิมพ์เองอะไรเองเราก็เสนอราคาไปมีคู่แข่งประมาณ สามสี่ เจ้าราคาเราอาจจะถูกกว่าเขาหน่อยแล้วจินดายังซื้อคุณไม่ได้คุณต้องมาติดตัวอย่างมาเปรียบเทียบคุณภาพแล้วให้สถาปนิกมาเดินตัดสิน เขาเป็นคนละเอียดเราก็ติดตัวอย่างติดตัวอย่างนี้ไปให้เขาดูเออโอเคผ่าน ก็ได้ตัวนี้เป็นโปรเจกต์แรกสำหรับทำฉากกั้นอาบน้ำ คือตอนนี้เรามอง ทีมงานเราเนี่ยเหมือนคนในครอบครัว เราไม่ได้จ่ายเขาแค่เงินนะ เราต้องให้ความรู้เขาอย่างอื่นๆด้วย ความรู้ทางธุรกิจก็เป็นเรื่องสำคัญแต่สำคัญอีกเรื่องคือเรื่องใจเราก็มีการฝึกอบรมเรื่องสมาธิในบริษัทเราคนเราเนี่ยถ้ามันคุมใจอยู่เรื่องอื่นทำง่ายสมัยก่อนเนี่ยคุยกับพนักงานเนี่ยคุยกันคนละภาษา ปรากฏว่าทำมาหนึ่งปีเนี่ยผมเห็นความเปลี่ยนแปลง เราคุยกันด้วยภาษาดอกไม้มากขึ้น ระหว่าง งานคน ลูกค้า คือเรามองว่าเราอยากให้อะไรกับลูกค้าใช่ไหม ลูกค้าเขาซื้อของเราเนี่ยเขาอยากได้อะไร ผมมองว่านอกจากเขาได้สินค้าเราแล้วเนี่ยเราอยากจะได้ความเป็นเพื่อนกับเขาด้วยนะ friendly นะ เราให้ความจริงใจความเป็นเพื่อน ถ้าเราให้แบบนี้เขานี่เราจะได้อะไรมา ผมว่าเราจะได้ loyalty แล้วก็ความยั่งยืนขององค์กร
ก็ชื่อชลิตา ค้าวรรธนะกูลค่ะ ก็คือรับช่วงจากคุณพ่อเนี่ย จริงๆช่วยงานตั้งแต่ม.ปลายแล้วค่ะ แล้วเราก็ไปเรียนทางด้านสถาปัตย์ที่จุฬานะคะ พอจบมาเนี่ยก็คือทำงานกับบริษัทสถาปนิก สี่สิบเก้า เป็นสถาปนิกอยู่ สาม ปี สนุกมากตอนที่เป็นสถาปนิกสนุกมาก แล้วก็ทางบ้านเนี่ยก็เหมือนกับว่าอยากให้เข้ามาช่วยทำกิจการแล้ว ก็เหมือนเข้ามาศึกษางานเป็นฝ่ายขายคนหนึ่ง ก็คือเรียกว่าเริ่มจาก step เล็กๆขึ้นมาเลยพอทำมาได้พักหนึ่งเนี่ยก็คือเริ่มเริ่มเข้ามาดูถึงเรื่อง Product แล้ว ก็คือมา comment Product ที่เรามีอยู่แหละว่าเออควรจะปรับปรุงอะไรยังไงนะ เพราะว่าเราก็มี background designer แล้วพอออกไปงานขายเนี่ยก็จะได้รับ feedback ว่า อันนี้ชอบไม่ชอบ น่าจะมี feature นี้นะอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเอามา comment กันในทีมออกแบบ คือจากเดิมก็อาจจะมองเป็นแค่ ทุกอย่างมันก็อาจจะ ดูเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเรามีมุมมองของดีไซเนอร์เราก็จะรู้ว่าเอ้ย จริงๆนะมันมันแตกต่างกันที่รายละเอียด detail ต่างๆ ซึ่งทำให้ส่งผลต่อการใช้งาน ความรู้ที่เราได้มาจากวงการออกแบบทางด้านสถาปัตย์เนี่ยเราก็มาต่อยอดกับการออกแบบผลิตภัณฑ์สำหรับสินค้าของ Overseas เนี่ยจะมี สอง ประเภท ก็จะมีกลุ่มของงานฉากกั้นอาบน้ำนะคะ ก็จะเป็นพวกกระจก temper นั่นแหละบานเลื่อนบานเปิดบานเปลือยส่วนกลุ่ม Product อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นบานเลื่อนกั้นห้องภายใน ก็จะมีทั้งรางล่างและรางบน จุดเด่นของเราอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือว่าการที่เราแบบ แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ในเชิงลึก ก็จะมีลูกค้าที่เขามีความต้องการพิเศษเข้ามา อย่างเช่นกลุ่มงานโรงพยาบาลนะคะ เราก็สามารถที่จะ customize ตรงนี้ได้ คือโรงพยาบาลเนี่ยเขาเขาจะอยากให้การเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่แห้งไปเปียกเนี่ย มันมี step น้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเขาจะเข็นรถเข็นเข้าแบบ universal design ตรงนี้เราก็เลยมาประยุกต์นำฉากกั้นอาบน้ำรุ่นมีเฟรม เพราะมันปลอดภัยกว่าแบบบานเปลือยนะคะ เราก็เอารุ่นรางที่มีบานเลื่อนนะคะ แต่ว่า cancel รางล่างออกนะคะ มาประยุกต์ตรงนี้ เราเชื่อว่าการอยู่อาศัยเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็สินค้าของเราเนี่ยแม้จะเป็นองค์ประกอบเล็กๆในบ้าน แต่เราเชื่อว่าองค์ประกอบเล็กๆนี่แหละที่จะมีส่วนที่สำคัญในการที่จะทำให้ชีวิตที่อยู่อาศัยในบ้านเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้น